ทีนี้เราจะเข้าท่าพีเจียนขาเดียวนะคะ นกพิราบขาเดียวนะคะ ช่วย เพิ่มกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมันนะคะ มาเริ่มกันเลย จากท่า downward facing dog นะคะโด่งสะโพกขึ้นกดส้นเท้าทั้งสองข้างลงหาพื้นนะคะ กดหัวไหล่ให้ห่างหู ค้างไว้3 2 1ก้าวเท้ายกเท้า ขวาขึ้น แล้วส่ง ปลายเท้า ไปที่นิ้วก้อยมือซ้ายนะคะ แล้ว ค่อยๆทิ้งหัวเข่าขวาลงที่ ข้อศอก ข้อมือขวานะคะ แล้วลาบหลังเท้าซ้ายลงนะคะ วางหัวเข่าซ้ายลงนะคะ ลาบหลังเท้า แล้วคว่ำสะโพกลงด้วยนะคะ เราไม่เอาแบบแบะสะโพกขึ้นแล้วทิ้ง วางสะโพก ขวาลงที่พื้นแบบนี้ไม่เอานะคะ แบบนี้ผิดนะคะ ไม่ช่วยให้กล้ามเนื้อได้ทำงานนะคะ เราต้องคว่ำสะโพกซ้ายลงที่พื้น แล้วที่สำคัญเราจะไม่ตั้งเท้า ซ้ายขึ้นแบบนี้นะคะ ท่านี้ก็จะไม่ช่วยนะคะ กล้ามเนื้อไม่ได้ทำงานทั้งหมดนะคะ ลาบหลังเท้า ซ้ายลงนะคะ หายใจเข้า ดันมือมาที่ ด้านหลังหัวเข่ายกลำตัวขึ้น หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆพับลำตัว พับจากแกนกลางลำตัวลงนะคะ วางหน้าอกลงที่หัวเข่า ที่หน้าขาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกลึกๆยาวๆค้างไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมา ที่สำคัญคือ ขา เห็นไหมเอ่ย ขา ขวาของเราจะขนาน9ทำมุม90 องศากับพื้นแมทนะคะ หรือถ้ามือใหม่นะคะ ขยับปลายเท้าเข้าหา สะโพกซ้ายได้นะคะ ถ้าใครไม่ไหวหาบล็อกมาลองที่ สะโพกขวาได้นะคะ เวลาเข้าท่าจะง่ายขึ้นเวลาพับตัวมันจะง่ายขึ้นนะคะ หลับมาตรงกลางเดี๋ยวจะทำอีกท่านึงให้ดูเนาะ ยกลำตัวขึ้น downward facing dog ยก ส่งปลายนิ้วก้อยเท้าซ้ายไปที่นิ้วก้อยมือขวา แล้ววางหัวเข่าที่ข้อมือซ้ายนะคะ หลังข้อมือซ้ายแล้วลาบหลังเท้า ขวาลงที่พื้นวางหัวเข่าขวาลงที่พื้นนะคะ หายใจเข้าค่อยๆเดินมือไปด้านหลัง ขานะคะแล้วส่งตัวขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเดินมือไปด้านหน้าแล้วพับลำตัวลง ทำไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ อย่าลืมคว่ำสะโพกนะคะ มือทั้ง10กางออก ไอ้นิ้วทั้ง10กางออกนะคะแขนทั้งสองข้างขนานกันเข้ากับ หัวไหล่นะคะ หัวเข่าเท่ากันกับสะโพก หัวเข่าห่างกันระหว่างสะโพกนะคะจัด alignment ร่างกายดีๆนะคะก่อนจะเริ่มฝึกเนาะ จัดท่าดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ เดินมือไปด้านหน้านิดนึงนะคะ จิกนิ้วเท้าไปด้านหลังค่ะ ประกบ ผนึกเท้าให้แน่นแล้วยกเข่ายกสะโพกขึ้นค่ะ มือผลักพื้นสู่ท่า downward facing dog ค่ะ โด่งสะโพกขึ้นหาเพดานค่ะกดส้นเท้าลงหาพื้นค่ะ ใครไม่ไหวงอเข่าเริ่มกดส้นเท้าทีละข้างก่อนก็ได้นะคะ ให้ส้นเท้าติดพื้น ท่านี้จะช่วยบริหารต้นขาหน้าขาได้ทำงานนะคะ งอเข่านิดนึง ก้าวขาขวา ไปด้าน ขนานกับ มือซ้ายนะคะแล้ววางเข่า ซ้ายลงนะคะค่อยๆ เดี๋ยวขออภัย เอาวางเท้า ที่นิ้วก้อยมือขวานะคะแล้ววางเข่าซ้ายลง แล้วเอามือขวาผลักเข่าขวาไปค่ะ เราจะบริหาร เส้นใต้ขากันก่อนเนาะ รู้สึกยืดที่เส้นใต้ขาซ้าย รู้สึกยืดที่ ต้นขาด้านในด้านขวาด้วยนะคะตามองข้ามหัวไหล่ขวาไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่อยๆผลักมือเพิ่มไปนะคะทุกครั้งที่หายใจออกผลักมือเพิ่มไปนะคะ หายใจเข้ากลับมา วางมือขวาลงด้านในเท้าขวาค่ะ อย่าลืมราบหลังเท้านะคะเวลาทำนะคะ ถ้าใครไหวไปต่อนะคะ ถ้าใครไม่ไหวค้างท่านี้ไว้นะคะ ถ้าใครไหวลดศอกลงค่ะ มันจะรู้สึกยืดตึงเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวขออนุญาตขยับนิดนึงหลุดเฟรมเนาะ เอนก้นข้างซ้ายไว้ค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว รับรู้ลมหายใจ รับรู้ ร่างกายนะคะ ว่าขยับตรงไหนนะคะ ถ้ารู้สึกอึดอัดหรือหายใจไม่สะดวกให้กลับขึ้นมานะคะ ค้างไว้หายใจเข้า หายใจออกยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เราจะเปลี่ยนข้างกันนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ดัน สะโพกขึ้นหาเพดานเป็น downward facing dog ค่ะ ไว้3 2 ยกขาซ้าย ไปที่ นิ้วก้อยมือซ้ายนะคะ แล้วราบหลังเท้าขวาลงค่ะ อย่าลืมราบหลังเท้า ขวาลงนะคะ หายใจเข้า หายใจออกเอา แขนซ้ายผลักหัวเข่าซ้ายไปค่ะ ค้างไว้3แบะฝ่าเท้าซ้ายด้วยนะคะ จะได้เพิ่มความตึงเพิ่มมากขึ้นนะคะ 1 2 3 4 5 กลับมาค่ะ ใครที่ตึงสะโพกให้ค้างท่านี้ไว้นะคะ แต่ถ้าใครไปต่อได้วางศอกลงนะคะ แล้วลาบหลังเท้าลงค่ะ ค้างไว้3อย่าลืมคว่ำสะโพกลงนะคะ สะโพกไม่แอ่นนะคะ 2 1เอาอะไรมาลองที่สะโพกด้านซ้ายไว้ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ไหวนะคะ แต่ถ้า พอไหวก็ ไม่ต้องหนุนนะคะ เดี๋ยวจะติดอุปกรณ์ เงยหน้าขึ้นหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค่ะ อย่าลืมสำรวจความรู้สึกของร่างกายนะคะ ว่าตรงไหนเจ็บเป็นพิเศษนะคะ ถ้าแค่รู้สึกตึงนี้มาถูกทางนะคะ ถ้ารู้สึกเจ็บให้ออกจากท่าเลยนะคะ เดี๋ยวจะเกิดอาการอักเสบได้นะคะ เอายืดแค่ตึงๆพอนะคะ ไม่ต้องเอาแบบ ปวดร้าวรานนะคะ ค่อยๆยกลำตัวขึ้น ก้าวเท้า ที่เท้าซ้ายโด่งสะโพกขึ้นสู่ท่า downward facing dog ค่ะ โด่งสะโพกขึ้นกดหัวไหล่ให้ห่างหู ตามองไว้ที่สะดือนะคะ อันนี้ท่าพักนะคะ ค้างไว้ 5 4 3 2 1 การเข้าท่าแล้วค้างท่าจะช่วยให้กล้ามเนื้อได้ทำงานเพิ่มกว่าปกตินะคะ คลายกล้ามเนื้อสะบักกันแป๊บหนึ่ง นั่งลงทับส้นเท้าค่ะ สู่ท่าชายโพสค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ แล้วยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทันกันไหมทุกคน ใครไปต่ออาจจะไหว เดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วนะคะอ่ะกลับสู่ท่า downward facing dog อีกรอบนะคะ ก้าวขาซ้ายไปด้านนอกมือซ้ายนะคะ แล้วลาดหลังเท้าลงค่ะ สังเกตว่าขาซ้าย จะ ตรงเป็นเส้น 90 องศานะคะ อยู่ด้านหลังข้อมือขวา และข้อมือซ้ายนะคะ อันนี้มือใหม่ option ง่ายนะคะท่านกพิราบขาเดียวสำหรับมือใหม่นะคะ แต่ถ้าให้ฝึกมานานแล้วอยากได้ความตึงเพิ่มมากขึ้น ให้ ดึง เท้า ซ้ายเข้าหาสะโพกให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วค่อยๆขยับข้อมือ มาใต้หัวเข่าหายใจเข้าลึกๆ อย่าลืมคว่ำสะโพกนะคะ หายใจออกค่อยๆ ดันลำตัวลงหาพื้นค่ะ ส้นเท้าซ้ายเราจะอยู่ที่ระหว่าง อุ้งเชิงกรานพอดีนะคะ หน้าอกวางราบกับพื้นได้วางนะคะค้างไว้3 2 1แล้วค่อยยกลำตัวกลับขึ้นมา เวลายกนี่คือให้ยกมือไว้ใต้ขานะคะ แล้วค่อยๆคลายค่ะกลับสู่ท่า downward facing dog เปลี่ยนข้างนะคะก้าวเท้าขวาไปที่ นิ้วก้อยมือซ้ายแล้วขนาน หัวเข่าไว้ที่ข้อมือขวานะคะให้หน้าขาขวาวางขนานกับพื้น 90 องศานะคะเมื่อกี้ใครคอมเมนต์อะไรอ่านไม่ทันขออภัยนะคะเดี๋ยวกลับมาตอบนะฝึกกันก่อนเนาะ อย่าลืมคว่ำสะโพกลงนะคะถ้าไม่คว่ำสะโพกท่านี้ไม่เกิดประโยชน์เลยนะคะแล้วก็ลาบหลังเท้า ซ้ายลงนะคะใครไม่ไหวหาผ้ามาลองที่สะโพกซ้ายนะคะ วางได้วางนะคะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวๆ option แรก ขา 90 องศาขนานกับ mat นะคะ ถ้าไปต่อได้นะคะ ขยับปลายเท้าเข้ามาหาลำตัวนะคะให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วค่อยๆขยับมือไปที่ปลายเท้าค่ะ ยกหน้าอกขึ้นหายใจเข้าหายใจออกเดินมือไปด้านหน้าแล้วค่อยๆพับลำตัวลงพับจากแกนกลางลำตัวนะคะ ค่อยๆลดลำตัวต่ำลงต่ำลง ศีรษะวางพื้นได้วางนะคะอย่าลืมฟังเสียงร่างกายตัวเองถ้าไหวนะคะ ถ้าใคร ตึงมาก สามารถขยับส้นเท้าออกมาให้ หน้าแข้งขนานกับแมทได้เลยนะคะ มันจะได้ความตึงเพิ่มนะคะ แก้ความยืดเหยียดแก้การปวดเมื่อยนะคะแล้วค่อยๆยกตัวพยุงตัวกลับขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆคลายค่ะ เปลี่ยนข้างเนาะ ยกลำตัวขึ้นหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยก ขาไป สู่ท่าแพลงค์นะคะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆอย่าลืม ดันสะโพกลงหาพื้นนะคะถ้าแพลงที่ถูกนะคะถ้าสะโพกโด่งอย่างนี้ไม่ได้ประโยชน์นะคะ เน้นแกนกลางลำตัวนะคะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆเอาไว้3 2 1แล้วนั่งลงนะคะ ชันเข่าขึ้น เดี๋ยวเราจะแก้กล้ามเนื้อขากันนิดนึงนะคะ วางมือ ไว้ด้านหลังสะโพกค่ะหายใจเข้าหายใจออกพับเข่าไปทางขวา แล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ 1 2 3 4 5เปลี่ยนข้างค่ะกลับมาตรงกลาง แล้วทิ้งหัวเข่าไปทางด้านซ้ายบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ 1 2 3 4 5นั่งชันหัวเข่าขึ้นนะคะ แล้วนั่งลง นั่งลงเอาฝ่าเท้าลาบไปด้านหลังแบบนี้นะคะเราจะค่อยๆพับตัวลงทีละข้างนะคะ เดี๋ยวขอขยับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะหลุดเฟรม เดี๋ยวเราจะทำพับตัว ทีละข้างนะคะโดยตั้งเข่าซ้ายขึ้นมา หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น วางมือไว้ด้านหลังสะโพกอีกครั้งนะคะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกพับ ศอกลง ถ้าใครไหวแค่นี้อยู่แค่นี้ได้นะคะแต่ถ้าใครไปต่อได้นะคะขอขยับ ใครไปต่อได้นะคะให้ลาก ด้านหลังลงหาพื้นเลยนะคะที่สำคัญคือ หัวเข่านะคะจะต้องติดแมทนะคะไม่กระเด้งขึ้นนะคะ เราเพิ่มความยืดหยุ่นนะจ๊ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ แล้ววางมือลงข้าง หัวเข่าค่ะค้างไว้ 3 2 1พยายามดันหัว ไหล่ แผ่นหลังติดพื้นให้ได้มากที่สุดที่สำคัญคือหัวเข่าขวาจะต้องไม่ เด้งขึ้นจากพื้นนะคะถ้าเด้งขึ้นจากพื้น ไม่ต้องทำนะคะแสดงว่าเกิดอาการ เจ็บที่หัวเข่านะคะค้างไว้แค่นี้ให้ค้างแขนไว้ที่ท่า ครึ่งศอกเมื่อกี้นะคะถ้าไหวค่อยนอนนะคะ ค้างไว้3 2 1ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมา ลงยังไงขึ้นอย่างนั้นนะคะ ลงแบบครึ่งหนึ่งก่อนก็ขึ้นแบบครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ค่อยๆพยุงตัวกลับขึ้นมาค่ะท่านี้ช่วยยืดลำตัวด้านหน้านะคะกล้ามเนื้อหน้าสะโพกนะคะ ยก หัวเข่าขวาขึ้นด้านล่าง ลากหน้าเท้าซ้ายลงเปลี่ยนข้างนะคะ หันฝ่ามือเข้าหาลำตัวเหมือนเดิมนะคะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆวางศอกลงค่ะ ถ้าได้แค่นี้อยู่แค่นี้ค้างไว้3 2 1ค่อยไปต่อได้วางหลัง ลงที่พื้นค่ะ ค่อยๆวางนะคะเดี๋ยวจะเกิดอาการบาดเจ็บจะไม่คุ้มกันนะคะค้างไว้3 2 1ค่อยยกลำตัวกลับขึ้นมาอย่าลืมลงยังไงยกอย่างนั้นนะคะ3 2 1และพยุงตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ไม่ได้เจอกันนานอาจจะขลุกขลักขลุกขลักเล็กน้อยแต่ท่ายังคงเป๊ะเหมือนเดิมนะคะลองฝึกตามกันดูนะคะหวังว่าวันนี้จะ เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ